ดวงตาเห็นธรรมนะครับดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรมก็คือดวงปัญญานะครับดวงปัญญา ดวง วิมุตติญาณทัศนะนะครับเห็นธรรมที่ปล่อยวาง เห็นธรรมที่ ยึดถือไม่ได้นะครับเห็นธรรมที่ไม่ใช่ตัวตน ที่มันเกิดดับ นะครับที่มัน เป็นสักว่าสภาพธรรมสภาวะธรรมที่ เกิดจากการที่ ส่งจิตออกนอกนะครับหรือว่ามีจิตเกิด นะครับมีจิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไป เป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะ การที่มี ดวงตาเห็นธรรมนะครับก็เรียกว่าเห็นธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ก็เลยไม่ปรุงแต่ง นะครับไม่ปรุงแต่งธรรม เพราะว่าปรุงแต่งขึ้นมาก็สูญเปล่าหายเปล่าเป็นทุกข์เปล่า นะครับเพราะว่ามันเกิดแล้วก็ดับมีแล้วก็หายไป ธรรมนั้นก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราอีก ก็เสียเวลาเปล่าๆเพราะว่าธรรมก็คือธรรมที่เป็นกุศล อกุศล อัพยากตธรรม ที่เกิดจาก การปรุงแต่งจากอวิชชา สังขารวิญญาณนามรูป อายตนะปัสสะเวทนาตัณหา การที่เห็นธรรมแล้วปลงธรรม นะครับ ไม่ปรุงธรรมไม่ปรุงแต่งธรรมขึ้นมา เห็นธรรมเป็นของที่ ไม่ยึดนะครับไม่อยากนะครับเขาเรียกไม่พยายามที่จะทำให้มีหรือไม่มีเป็นหรือไม่เกิดหรือดับนะครับ ฉันเห็นธรรมทั้งหลาย นะครับเกิดดวงตาเห็นธรรม แต่การเห็นธรรมของพระอรหันต์นั้นเห็นด้วยวิมุตติญาณทัศนะ เห็นธรรมแล้วก็ ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ห่วงไม่กังวล นะครับ ไม่เพลินธรรม นะครับไม่อยากในธรรมไม่ยึดในธรรม นะครับ ไม่เอาธรรม มาเป็นเราของเรา หรือว่าตัวตนของเรา เพราะว่าธรรมทั้งหลายนั้น ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตน นะครับ ฉะนั้นการที่ มีดวงตาเห็นธรรมก็เห็นความจริง ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น หรือว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป ไม่มีความเป็นเราของเราหรือตัวตนของเราในธรรมทั้งหลาย ก็เลยไม่เพลินในธรรม ไม่ไปพอใจอยากในธรรมไปยึดในธรรม นะครับ การที่มีดวงตาเห็นธรรมก็เลย สิ้นสงสัย นะครับไม่พยายามที่จะ ไป ส่งจิตส่งใจ ส่งวิญญาณ ส่งเวทนาสัญญาสังขาร ส่งรูป นะครับเพราะว่า ถ้าไปส่งมากๆมันจะเสียทรง ครับเสียทรงเลยแหละเสียศูนย์เสียสมดุลเสียธรรมชาติเสียความปกติ เพราะว่าการที่มีดวงตาเห็นธรรมเนี่ย มันก็เห็น ขั้นโสดากาอนาคาอรหันต์ เห็นจนหมดสังโยชน์3สังโยชน์5สังโยชน์7สังโยชน์10นะครับแต่การเห็นธรรม การมีดวงตาเห็นธรรมมีดวงปัญญาเห็นธรรม มีดวงญาณเห็นธรรมมีวิมุตติญาณทัศนะเห็นธรรม นะครับจึงหมดความสงสัย ในธรรมทั้งหลาย ก็ไม่ปรุงแต่งธรรมภายใน ภายนอกอดีตอนาคตปัจจุบัน ไม่ปรุงแต่ง ว่าเราว่าของเราว่าตัวตนของเรา นะครับมันก็เลยว่าง การที่มีดวงตาเห็นธรรมนี่ก็มองผ่านความว่าง ถ้าปุถุชนนี่ ธรรมที่เป็นโลกิยธรรมนี่จะมองผ่าน เหมือนเรามองผ่านแว่นตา เขาเรียกว่าผ่านแว่นตาที่มีแสงก็จะเห็นเป็นแสงสีนั้นๆไปเห็นผ่าน จอนะครับก็เห็นเป็นเรื่องราว แต่สำหรับพระอรหันต์นั้นท่านมองผ่านความว่าง นะครับก็เรียกว่าดวงตา ผ่านมองเห็นความว่าง เมื่อผ่านความว่างก็ไม่มีแสงสีเสียงอะไรก็ไม่มี ภาพอะไรนะครับมีแต่ความว่าง ดวงตาเห็นความว่างนะครับดวงตาเห็นความว่าง เพราะว่าที่สุดของธรรมก็คือสุญญตธรรม นะครับ อนุตตรสุญญตา นะครับดวงตาเห็นความว่าง เมื่อดวงตาเห็นความว่างก็ เข้าถึงสุญญตาเข้าถึงวิมุตติญาณทัศนะเข้าถึงความไม่กำเริบแห่งใจ นะครับ ดวงตาเห็น ความว่าง นะครับดวงตาเห็นความว่าง เมื่อดวงตาเห็นความว่างก็ ไม่มีภพไม่มีชาติ นะครับไม่มี สังขาร ไม่มีธรรมทั้งหลายที่เป็นรูปธรรมนามธรรม ไม่มีสังขารปรุงแต่งเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเราเขา เขาเรียกว่าดวงตาเห็น สุญญตา นะครับดวงตาเห็นสุญญตา เขาเรียกว่าดวงตาเห็นธรรมนั่นแหละแต่ว่าเป็นธรรมสูงสุดธรรมขั้นสูงสุด ที่เป็นปรมานุตตรสุญญตา นะครับ ที่ตัดสังโยชน์ทั้ง10ได้เมถุนสังโยชน์ตัดได้กิเลสอุปกิเลสตัดได้ ก็เข้าถึง ดวงตาเห็น สุญญตา นะครับดวงตาเห็นธรรม ที่เป็นขั้นสูงสุดนะครับก็เลย สิ้นสงสัยจบกิจจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้งนั่นเอง นะครับเรียกว่าดวงตาเห็นธรรม นะครับ ขั้นโสดาก็เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมมีความดับเป็นธรรมดา แต่ขั้นสูงสุดนะครับเห็นธาตุขันธ์อายตนะ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นหมดความเพลิน พอใจอยากใคร่ในขันธ์ทั้งห้า หมดความเป็นเราของเราหรือตัวตนของเรา สิ้นสังโยชน์กิเลสอุปกิเลสสิ้นภพจบชาติ นะครับ ฉะนั้น ดวงตาเห็น สุญญตา นะครับเห็นความเป็นตถาตา ความเป็นเช่นนั้นเองเห็นความเป็นธรรมนิยาม นะครับความเป็นธรรมดา เห็นความเป็นธรรมชาติ นะครับ ดวงตาเห็นสุญญตานะครับคือความว่าง นะครับดวงตาเห็นสุญญตามันก็เลย ไม่ติดข้องตรงไหนนะครับไม่ติดข้องที่ผู้รู้สิ่งที่ถูกรู้สิ่งที่ถูกเห็นหรือผู้เห็น ไม่ติดข้องในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด นะครับมันก็เลยโพล่งโล่งจ้าลุล่วงตลอด จับพันตลอด ดวงตาเห็น สุญญตา นะครับ มันก็เลยหมดปัญหา ที่จะปฏิบัติธรรม เพื่อเข้าถึงสุญญตา นิพพานนิโรธ วิมุตติสันติ และอิสรภาพ เพราะว่าดวงตาเห็นสุญญตาแล้วก็เลยสบาย นะครับไม่ต้อง มองผิดมองถูกเห็นผิดเห็นถูกรู้ผิดรู้ถูก นะครับไม่ต้องเห็นเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นะครับไม่ต้องรู้เข้าใจผิดเพราะว่าความจริงคือการมีดวงตาเห็นสุญญตาคือ ความว่างนะครับความว่างนั่นคือทำขั้นสูงสุด ที่จะจบภพจบชาติ นะครับที่จะนิพพานได้เข้าถึง อมตะธาตุอมตะธรรมได้ นะครับ ดวงตา เห็นสุญญตา ดวงตาเห็นสุญญตา ก็เลย หมดเรื่อง ที่จะต้องทำความเข้าใจ นะครับเพราะว่าดวงตาเห็นสุญญตานี่เป็นปัญญาสูงสุดแล้วล่ะ นะครับเพราะว่า ปัญญาที่เกิดจากการฟังการคิดการเห็น นะครับเขาเรียกว่าการภาวนามยปัญญาคือดวงตาเห็นสุญญตา ดวงตาเห็นธรรมขั้นฟังขั้นคิด ขั้นเห็น นะครับสุญญตา ก็มีสามขั้นเขาเรียกว่าปัญญา เป็นไปเมื่อมรรคผลนิพพานนั่นเองนะครับ ปัญญาสุญญตานะครับนั่นแหละจึงจะพ้นเกิด พ้นตาย นะครับพ้นทุกข์พ้นอบาย นะครับพ้นภพพ้นชาติสิ้นภพสิ้นชาติ นะครับไม่ต้องมีชาติแรกและชาติสุดท้ายต่อไป นะครับ ดวงตาเห็นสุญญตา นะครับ ดวงตาเห็นสุญญตา ก็เลย หมดห่วงหมดกังวล นะครับหมดภาระ ที่จะต้องคอย รู้คอยเห็น คอยทำความเข้าใจคอยศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะว่าธรรมทั้งหลายนั้นก็คือสุญญตธรรม นะครับที่เราต้อง ฟังธรรมคิดธรรมะพิจารณาธรรมะ แล้วก็ถึงธรรมบรรลุธรรมแจ้งธรรมเห็นธรรม รู้ธรรมเข้าใจธรรมเพื่อถึงที่สุดแห่งธรรมคือการบรรลุธรรมทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน ก็คือการเห็น การมีดวงตาเห็นสุญญตา นะครับ ดวงตาสุญญตานะครับดวงตาเห็นสุญญตานั่นแหละจึงจะเห็นทะลุปลุกโปร่ง ว่าไม่มีใครไม่มีอะไรไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาของเราเขาเขาเป็นเราเป็นเขาไม่มีมีแต่ว่างอยู่แล้วนิพพานอยู่แล้วนิโรธอยู่แล้วสุญญตาอยู่แล้วนั่นเองนะครับ จึงจะ เป็นพรหมจรรย์นะครับถึงจะสิ้นสุด นะครับความสงสัยได้ ดวงตาเห็นสุญญตาด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับดวงตาเห็นสุญญตาด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ